อ๋อในเป็ดแตกฮะ คนนี้ได้เป็ดแตก อันแตกได้มีเป็ดลูกข้าว มีที่ไม่หงนะครับ
มาซุ้งค่ะพี่น้องบริหารรายดักกันดังของรายการเสียนไปลอยจากมายายปอกคำสองเที่ยงคำเนี่ย เมื่อได้เขาคำว่ากันลอง จุ่มกับกองลอยได้เลี้ยง จุ่มอาเซียนเขา กว่าสอดกว่าว่างหมักใส่ปาตีเมื่อซึ่งจึงได้ดับซึ่งจึงได้ SSPP ตีเมืองถึง หลายหลายปอกหลายหลายกำ ลายเฮ็ดเจ้าในข้าให้ปาตีเมื่อสูงจึงได้เฮาค่ะเจ้าเอ็นเฮียงซึกสิแลลำลิบเหมือนหลังปีสองเฮง สาวสอง และสาวสามห้า เมื่อได้กูก็วัดด้วยที่ SSPP Info SSPP Info เป็นนาฬิกผืนลายข่าวของ ปาดีเมื่อสูงจึงได้ ลงไว้เตียกเลี้ยง สืบเสียนั้นสวยปีมี News Agency เป็นข่าวของพี่น้องร้อยก็เอากว่า จ้อยต่าง นี่คนอาเมียเหมือนกันแสงก็ไปลอง จุ่มกับกองใต้ปอจาน กว่าสอดหมัก ใส่โคเขียว ลองได้ได้ อยู่ที่ปฏิมาสูงจึงได้ เตรียมหังกุยลาหังกุย เด้อเมียเด้ออาเซียเฮ็ดเด้อ อำหันมือเขาเฮ็ดแลอำมีหลักฐานอีสังหลังเก่าปีนอกทั้งหลาย กวยกะโคเขียวลาดว่าซิมไลเมื่อนางหมักสอดห้า สายถงเจ้าในหือ ตีเมืองกึ่งเขาก็ลาดจึงนั้น สืบเสียนั้นมา คุณซึกไต้หวันเมื่อไหร่ขอก็ออกมาตาบแทงกำหนึ่งว่าโลปัดเพียวกัดล่างลิบลำลิบ เมื่อปีสองเฮงเศร้าสองเศร้าสามปวดมา จุ่มลอยแต่เลี้ยงในอยู่ไว้ก็สุขสัก เกา เฮียคนเมืองเฮาเยลาอย่าผืนได้คานใจ อยู่อามักสอด เฮียโคเขียว ไหลเย็นกันต่อหน้าสังขารเลยคนเมือง เออนั่นได้อยู่ที่ SSPP Info เขาต่างกัน เสียนไปว่ามีนาทีมาไข่นี้หลักนี้พี่น้องเฮาการนั่นกุย กวนทัศางข่าวอำไรเกิ้ง แลอำไร กินข้าวอาเซีย อำไรเงินจ่ายดีโคเขียว อยู่กลางกลางมันเสด็จทัศางลองตั้งอัน ดังสองภาย ตึกเฮ็ดเขียนดอกกัน อ่ำด้วยหันนาปอมีกุนมึงเนี่ยแน่มันเปลี่ยนอันนี้กวนเฮ็ดข่าวกวนทัศางการเมืองเขาถูกดีไลลาดลองที่ได้เบิ่งเป็นเจ้าได้อยู่ยัง เมื่อวันที่สองเดือนธันวาคม หลายวันแล้วนะวันสองวันมาเลยกุยเมื่อข้าวยามห้าโมงสิบเจ็ดมาเนี่ยจุ่มอาเซียนโคไลเขาสอดหมักใส่ปาดีมาสูงจึงได้ตีวันเหมือน้ำเต็งเมืองกึ่งอองตีเดียวกุ้ยหกลูกปาดีมาสูงจึงได้เอาค่ะไลหนุกเปียดเจือนอ่ำเตียกซื้อในก็มีของเต้ให้ลอยใต้เลี้ยงส่งลาลีเฮ็ดตีปาดีมาสูงจึงได้ฮะไปหันไผออกมาตอบลาดปีนอะไรยาหกลูกกำเดียววันเหมือน้ำเต็งเนี่ยในอยู่ที่เมืองกึ่งก้นเมืองกึ่งในผู้เดียวยาเสียเขาสอดหกลูกสืบเสียนั่นเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมเดือนเดือนไหนเข้ามาหนึ่งวันขยามแปดโมงสิบห้านาทีตีเขียวนาฮีกลางปังกีตู้แลวันนาตีเนี่ยอะไรอยู่ในเอิงปังกีตู้เหมือนกันปีนั้นอะไรกุ้ยกาจุ่มลอยได้เลี้ยงเขาสอดหมากใส่ปาริมาสูได้แล้วค่ะสิบลูกเตกาสองให้เนี่ยกาสองให้ในเรื่องเรื่องหู SSPP Info ได้เตรียมจังไงปาริมาสูได้ดับซึ่งได้หลอดเพอันนี้สองตีอยู่นะกับในตีหมายสามเป็นกว่าที่เมื่อวันเสียงเดือนวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมข้าวยามเก้าโมงสิบห้านาทีกากวนเมืองลูกตังต่างยันเสด็จหอดถึงมาวงกลางปังกีตู้และห้ามง่ายจุ่มโคลายลอยใต้เลี้ยงอาเซียดเขามามุกเสด็จสอดแทงเจ็ดลูกเตียกสี่ลูกเกียรเกานั้นลูกไว้ที่พักดูอิดออดอะไรโคเขียว SSPP Info ต่างไว้สืบเสียนั่นเทียงกำหนึ่งก็เป็นกว่าเมื่อวันที่สามสิบเดือนธันวาคมตีวางเมืองวงกลางวันเฮก็บอกว่าวันเฮในวางเมืองดีวงกลางนั่นแหละจุ่มลอยได้เลี้ยงเขากว่าสอดหมากใส่เทียงกำหนึ่งเฮ็ดให้มีคนเจ็บสองก้อนอันนี้ก็แต่ว่าจำไว้พอเอาหูหุบมันจะได้เสียมาอ่านด้วยเนี่ยอาอาซีเขาสอดหมากใส่ปาริมาสูงสุดได้นั้นสี่ปอกอ่ำยอมสามสิบลูกอันปริมาสูงสุดได้หนุกเป็ดเยี่ยวก็ก็พิวขึ้นกูขึ้นจะได้ก็มีพ่องปองว่าในวงกลางจุ่มกำกองไตอันย้อนกินข้าวสารกวนเมืองเก็บขอนย้อนเงินหนังกัน ตึกด้วยหันกันเปลี่ยนยันสุด ตึกด้วยหันกันเป็นผู้เขียน ไปอุบกันไล่ ตีในในเตียกเลี้ยงปีนอปันแหง เฮาถามว่ามันเย็นกว่า ไผ่โคเขียวไผ่โคลายก็ได้อุบกันไล่ เวลาผมมาด้วยศักดิ์ศรีรัฐฐาน อันเป็นหมากห้า สายธงน่ะได้ซอท่าเมื่อหลังตั้ง แอล พี บี Info เขาเตรียมโพสต์ต่างซื้อได้ เขาก็ลาดว่าอันนั้นเป็นศักดิ์ศรีรัฐฐานโคลายเขามาเทียดดีเขา เวกับตั้งโคลายได้ไปหันออกมายอมรับว่าใจของเขาหันใจอำนาจเอาโคเขียวเนหังกวยฮะจึงยื้อเนี่ยเย็นไหม พอมาด้วย ลอยคอ อำนั้นก็ ขุนซึกลอยคอ โคลายไปลาผ้าเมื่อปีสองเฮง เท้าสองเท้าสามที่นั่น ซอกตีนบ่อมตันไร เลียนลงลอยคนลอยปังจิกปุกลา เย่าก็ปลายลงภูสน สันดอสามจอกเม ปองจู่เฮาเฮียนซึ่งสิโนด อำนั้นก็ไข่ยาปอกกำสอง เพียวมวยกัดล่างให้มันหูโดเปโดซุมัน ลีโอ คุณซึกได้อ่อนลอยคอเด้ มันใจมันเจ้าก็หันถึงที่ไหน เวกาฉันชื่อว่าอันเพียวมวยกัดล่างกันเต้ๆเนี่ยอยู่ดีเฉียนป้ายก็ปันเฮียงอยู่ ปันเฮียงซึ่งคืออะไรเนี่ยใต้เนี่ยฮะมันมีจุ่มเหลียวไว้ มันเป็นหาง มันเดี่ยวในสุขสักหลายปอกกัน โคลายเป้โคลายอยู่โคเขียวเป้โคเขียวอยู่ เดียพี่น้องทั้งหลาย พอมีหลายจุ่มเนี่ยที่เราคนเมืองหูไข่สิบกว่าจึงในนี้ก็ เกาแก่สีมาเมื่อแก่สีเกาเกาเขียนสีมาเมื่อเขียนสีเกากับมาเกาก็ว่าตับซึ่งจึงได้อะเมื่อก็ว่าตับซึ่งจึงได้อะ อันหนานั่นเป็นภาระเนี่ย อันป้อเปิงกันนั่นเก็บขอนย้อนเงินเนหิกเนหักเฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุนลูกนายยุมนายหย่อมสีเวียนออกมา เข่งด่ากันขึ้นจึงนั้น เฮาหันเตอตาทบมากับตัวญาแลหันในครังห้าสิบหกสิบปีปีดาวทั้งหลาย เจอในไหนกูก็ก็หันกูก็ได้ดวงกันเอาไว้ กำไรเมื่อดัง ดัง ขุนซึก ไต้หวันลาวา หลีเพียวมวยยก็กัดล่าง
แล้วก็ตับกันแบบเต้ๆว่าให้ฮู้อันลำมันแรงเป็นคารู้มลีฮะ จุมโคไลก็หนูเลยท้องท้องแท่งหนูเลยมาลักหังมากลางมาพวกแก้ได้ก็ปืดปังตึก เหมือนเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะ ให้เป้าฮู้ตัวโปตัวเมไปเลย มันหนาก้นเมืองเนอะ มากลางมาข้างมาเลย
กุ้ยกาอยู่ที่เดียวค่ะคนเมืองเนี่ยหันว่า ให้กันด้วย ตาบด้วย ให้หูโตปีโตซุ่มมัน เยอะก็ลำมาถึงดีเมืองป่า โคลายเขาดีกว่าเฮ็ดปล่อยวันจื้อจากตีเหลอนี่ใครให้พวกเขียวตบได้อยู่ เฮ็ดสังลาเนี่ย ย้อนว่า พอมีหลายจุ่มในหูไข่ จังแม่นฮะ พอโคลายลำก่อนลำมือถึงวันให้เพียวเบ็ดเงางุน เฮ็ดไหน อันจะว่าท่องเที่ยงท่องเที่ยงทั้งลายคายทั้งเมืองกึ่งเฮ็ดถึงก็ถึงเงางุนกัน พอเป็นจังนั้นแต่ คนเมืองกันอยู่วงกลางมันเลยที่ตายย้อน มากองต้องเลี้ยงสองจุ่มในกะ เพราะว่าให้มันปีกันในก็มังติติทำติติเอาให้มันปี โคเขียวก็เตรียมได้กว่า ปีกินคนเมืองเตรียมได้กว่าเจ็ดกว่าทำ เตรียมได้ขี้เล็กติ๊กถึงคนเมืองส่วนโคไลเอาเคยเป็น พอมีโคไลเพิ่มเอาข่าวมันโคไลจังนั้นจังไหนเนี่ยเขาก็รู้เจ็ดรู้เท่งรู้เอ็กรู้เปีกมีหิ้งกลางขี้เห็นอ่ะ มันมีเราทางทึมกันแล้วเฮี้ยงอะไรซึกได้หรือจุ่มเดียว โคเขียวกวยไปแล้วโคไลเนี่ย อ่ำแล้วเราโคไลกวยเป็นหมดเราโคเขียวเนี่ยเหลืออาเซียจุ่มเดียวก็อย่างในเมืองใด เห็นไหน ก็จ้างกันด้วย เผาเป้มันเป็นไอเผาปลายมันเป็นน้ำพักหุง เผาเป้ก็มันอยู่ จำหนังอันเฮาขาหันเงาลายนาเสด็จปังตึกกาป่นมาเด้ ปอจุ่มต่อจุ่มเสด็จยำกันเนี่ยโคเขียวก็มีตั้งแต่ได้อ่องเป้จุ่มอาเซียนเขาเลย ก้อยกาโคเขียวก็ห้องเอาเทียนไอ้ป้องจู้หลายๆจุ่มเสด็จตกอาเซียน ปอดของซื้อได้ อาเซียนก็มีตั้งแต่ได้สู้เลย ก้อยกาลื่นสุดมาเนี่ยโคเขียวก็ซุ่มโคลายก็ซุ่มโคเขียวก็อยู่ได้โคลายก็อยู่ได้เป็นเปื้อนมาอยู่ปองว่าเข้าซุ่มนั่นกัน อันดีเนียงใจก็มีอ่ะกาปนมาลีข้อขุมก็มีอ่ะปีนั้นอะไร เงาลายใต้เนี่ยมันเป็นจังไง จังโคเขียวเออโคเขียวก็เป็นได้ จังโคลายเออโคลายก็เป็นได้ เฮาได้จังไผ อันเฮาคนเมืองหันว่า สังมีจุ่มเหลียวได้เหลียเนาะเนี่ย มันเป็นไรนะมันมีกว่าสองจุ่มหมดหรอ จุ่มร้อยแต่เลี้ยงในตีมาหนึ่งเฮงว่าห้าสิบแปดเจ้าน้อยโซยันตาอ่อนหู อ่ำใจเจ้ากวนจึงอ่อนหู อ่ำใจเจ้าคุณสาอ่อนหู ตีลูกขึ้นมันลูกมาดีเจ้าน้อย แอบผีโคเขียววางให้อันมีอยู่ยามเดียวอ่ำจะเผยโกตังกุยเป็นเมนางขึ้นคำขอดพอดโกตังปันเฮก็บาหกสิบสี่อันในคริสต์กลา ปว่าอันเตียนกันอยู่วันไม่ได้ตับสิกเจ้าน้อย ดับสิกนางขึ้นคำดับสิกเจ้าผ้า เข่งต้ากันทำกันอุบกันไร ป้ออุบตัวมันอาเซียเลี้ยงหามันหมดเลยก็เลย ขี่ฮื้อมินกว่าก็เลย โคเขียวก็ขี่รถขี่ก้าเลี้ยงหามันตั้งก็คอม ทีนี้พัก ก็ลึกเลยกึ่งหนึ่งก็มันกึ่งกันมา มันก็เหมือนกัน ปีดาวในนี้พัก โคลายเขาในหมู่มาเนาะเลี้ยงหามาเนาะเนี่ยลาดไล่ฮะ โคเขียวเขาในหมู่ตัวมาเนาะ กว่านั่งกิน ข้าวซอยเกี่ยวกวดสาวเนื้อเวียง เลี้ยงกว่าถึงนี่วิดีโอยังเฮ็ดไรอ่ะ ได้เนี่ย ความใต้เนี่ยพอได้อุบกันเนี่ยมันบ่ฮู้ดีป่องคือก็ จำเป็นกว่า พออุบกัน เนื้อปางกุมปางหบทบลองพ่มห่มไรก็ปออุบกันเนื้อปางป้อยทิ้งยองทิ้งยองปัดเปิงปัดเปิงนั่นรู้เอ๊หยอบตัวหยอบกัน นั่งให้อุบแต้มหนูเฮ็ดละหยอบยอหยอบยอเสได็อุบกัน เจ้าในอยู่มันจางไรนี่กะที่เสียนป้อยใครว่าเด้ ปีน้องนั่งไร เงาลายมันเป็นที่ไหน โคลายเลยโคเขียว อันนั้นก็ โคลายในหลุมเผาไปท่า โคเขียวเนี่ยก็หลุร้อนไปท่า หลัวสายโคลายเนี่ยก็หลัวสายไม่โคเขียว ใส่โคหลำมาโลเอใส่โคขาวโลป้าลุยโคมันฮะวะ ห้องพร้อมกันแน่ เอ้ยกำมานำเดียหันว่า อ่ะโคเนี่ยมันเสียงกันน้อง โคเขียวในโคลายใส่ก็ไร โคลายในโคเขียวใส่ก็ไรมันอยู่ที่มานะอยู่ที่หัวใจ อยู่ที่ปลายวุ่น อยู่ที่ ตาติ๊กตาเตียเนโคได้เสียงกัน เพราะว่าโคลายเนี่ยเทียนอีเขาก็ใส่โคลายหมด เออเพราะโคเขียวจังโคได้หลวดตัวป้าเทียนอีเขาตัวป้าขางเขาเนี่ย พีดีเอฟเบอร์ในโกว่า เออพี่น้องเขาค่ะ โคได้เต็มเสียงกัน บอกว่าโคเขียวก็ใครเพียวเวจูมาเสีย ของสีเอาขึ้นจึงได้ที่เอาขึ้นมาแล้วได้หมด ปาดีมาสูงจึงได้ดับซึ่งจึงได้เฮาได้เฮากวนมึงก็ซ้ำบ่ขยอมหับนี่ปานสิปานเนี่ย จะดับซึ่งเฮาเนี่ยยังใครลาเทียงรู้ก่อนย้อนหานี่ย้อนรู้ว่า มีลองคืบหน้าลองจึงจัดกุ้ยกะ ย่าป่าไม่ถึงคือ เพียวมุ้ยโคของสภาวะอันหันอันใต้เขาเฮ็ดกันซ้ำเป็นจัง ปีดอกทั้งหลาย ตีเฮ็ดหือเนี่ย ป้อเหมือน เอ พี พี Info เนี่ย กำกำกับปล่อยมากำกำกับสอดมากำกำกับเต็กหมักใส่กัน โคเขียวสมา ภายเฮาเขาได้รอดเพียวเนี่ยอันยากินในกุนเมืองเนี่ยสบายใช่ไหม ปองว่าโคเขียวเฮาคานี่มีเล็กไหล นะ เล็กไหลไม่คือล่ะอันมีสีหมากให้เลียนกว่าเลียนมาแล้วเล็กไหลเลียนเพิ่นหมากมันตัดตึก พอเป็นกาคนเมืองก็ทำเล็กไหลก็เองก็สามารถตื้ออยู่เนี่ยอันนี้ก็หลากหลาย ดีอามไหม ตึกส่วนว่าฮักกันนี่เฮาอุปกันนี่ เจ้าหนูเรียกก็มาเมืองปั่นย่อคอป้ามาเสียเอ็ดเขาก็ตุย้อนเมื่อดีวันให้ทบกัน งาลายมันเป็นเมืองเฮาหาพี่น้องฮะ โคเขียวก็ใส่ใจโคเขียวก็ตอกโคลายก็ตุย้อนลื่นสุดท้ายไปเลยฮะพี่น้องไล่แหมกันขึ้น ไล่ตบกันขึ้น ป้าลอย เฮาพี่น้องใจเกียบให้ ป้าลอยเฮาพี่น้องว่นปอดให้หันปุ่นสุนตัวเอาจุ่มตัวเก่าเป็นที่ตั้งป้อเป็นคือเปิ้นได้ เต็มเตียเนี่ยเป็นจังนั้นคือกองหู จุ่มอาเซียเท่านี้ อะไรหันน้ำใจเขาเลยเขาใจเกียบมอกกะหือเนี่ย ตีเขา ถอนไปไล่จื่อเสียนไป ดาเลออกข้าวดังมือดีเมืองปัด มือจำปันละลายก็จะมือก็เดียวข่าวแล้วเมืองไทยมันก็มือข่าวมันมันก็มา เวการเขาคัดเจอเสียได้ปิดกันห้ามตับ สกัดกั้น อ่อนตั้งนั้นเปิ้นอุบเปิ้นลัดเฮาคู่เฮาหันอยู่สีดาก็ยังเก็บไว้นะจ๊ะกวยการลื่นสุดมาเนี่ยหันเดียกเลี้ยงลุยลองน้ำใจคู่ลายว่า เขาคิดจึงหือวนจึงหือวนอะไรบอกกันได้ก้อยห้าจุ่มมันว่าเดียววันเอามึงเนี่ย ถามว่าพิจใจห้าเนี่ยพิจใจ ย้อนทางน่ะเนี่ยอ่ำใจข้อสั่งตั้งหรือเลยเป็นกวนจันปะไตหลายก็กอดข้อกันเสียเหตุการณ์นั่นคุย วันเมื่อได้ก็ยังสืบปันแห้งของสีเอาขึ้นถึงได้ ลาตีเฮ็ดตี เฮานี้น้ำนี้ดูแลเฮามีน้ำใจอันกว้างขวางดอกคนมึง เมื่อเราปาดีมาสูงจึงได้ลงพื้นที่จอยแถมกำแถมปอมีคนเมืองเฮาข่าวก็ปันแห้ง กุ้ยกะลองพ่อมห่มวงกลาง หากำกว้างเหมือนกันเนี่ยพ่อมกันเลยสิพ่อ ป้าลอยใจเกียบหังเผอหังมันห้า ป้าลอยวุ่นปอดหังเผอหังมันห้าเอไตเฮาใน อามนั้นก็เฮาได้เป็นคือมหาสี เฮาในมาหน้า อดีปองอันว่าหูเจอเพียนสูงหังเผอหังมันมีกองเหมือนกันหรอจุ่มสัวจุ่มเฮาปอลสีเฮาปอลสีสัว ยาปุหลงต้นเจ้าซึกต้นจื้อในสีสีส้นส้น ก็จ้างเป็นไร สำเร็จเฮ็ดหือลาตาให้ได้พร้อมกันเลยอย่าวิตึกอย่าวิยื้อกันนั่น เจ้าปางไรพิวเป็ดเหมือนนังเจ้าเสียงว่าเขาเจ้าโจ้มึงเขาฮ่า กวนนังอยู่ด้านข้างอันโซโซส้นส้นเสียที่เราใต้เขาจังกัน เมื่อนังหัวปลาลงขอเสียวขึ้นได้จอมเสียยอซึกก็หลบพิวเป็ด จันปาไต อันเอาปุนพร อันก็เดี๋ยวจีเอาเสียงอาเซียดเน่า อันใกล้เหลียวจีเอาเสียงอาเซียเสียกว่าคายกิน เลนี่ฮิกนี่หันกวนมึงนั่นเนี่ย หลบชุบเปียดจื้อไหนเสียตั้งก้นมามามีปิญญาเยอะก้นเลียดก้นเขียนมันหนังค้างเขาเทียนอีเขาโกกังครับ เพราะว่าก้นอันอยู่จำอ่ำเสียมส้นแต่อยู่ก้นเฮาคือเฮาก็ได้หักกันมา อยู่ดีคุยกันได้นำมา ปีนอนอะไร มาได้เป็นจังนั้น ปุ่งแตกมันไต้หวันเมืองเลยขออยู่ดีวันให้ไต้มันติกันนะเนี่ยไต้หวันก็คุยกวนเมืองให้มาเฮ็ดซึกในปริมาณสูงแต่เยื่องอ้านเอาขึ้นเพียงนี้นี่กวนนี่เข้ามามากัน ปีเราเขาวนได้ว่าปุ่งแตกมันเสียนไปอยู่ดีนี่กวนเมืองให้ตึกส่วนการใต้การตื้อจัดโหลได้เฮ็ดซึกกันอยู่ดีแล้วปุ่นพรเฮาเนี่ย เมื่อได้เป็นกับสืบติดโตมาในตั้งนำในทั้งหลาย บางเพราะว่าป่าหับถึงลำปุนต่างที่จะได้ส่งบรรอาเซียด ป้อมตันก็ปัน หมายฟนจังนั้นจังไหน เลี้ยงสุดมาเลยหันน้ำใจกันจังเวลานี่ก็ จางกว่าลอยๆ ดังวันให้ก็ติ๊กส่วนใดเดียมตีด้านในก็ติ๊กส่วนใดเดียมตีไต้พ่งผักผี ปลาลอยหางซิไหน ปลาลอยน้ำใจ ปลาลอยปลายวุ่น ปลาลอย ไต้อ่ำหมออุบกัน อ่ำหมอเอากันเป็นกัน ด้วยหันคือเป็นกวนเป็น เป็นอย่าง อันลึกล้ำสินั่นมีเทียงว่าไต้เฮาในมันเอาอีสังก็ไว้เมืองปืนนี่เฮ็ดสังไดเอาปืนเป็นใหญ่เสียนี่ก็ บ่ได้ต่อไต่ใครนี่กันมันเต็มเย้าพี่น้องทั้งหลาย ก็ไม่เลย อันคู่เขียว กล่าวนี้มาว่าเป็นน้ำมืออาเซียเลย อันสอดหมากใส่กันดีเมืองกึ่งอ่ำหูเดียว ถามว่าอาเซียนหูปากเตียมือเนี่ยอยู่เดียวพัฒสังเนี่ยหลับไหลย้อนหาลาเนี่ยย้อนเพื่อว มือโคไลมากลางหมากเข้าสัมพันธ์ มีศักดิ์ศรีหลักฐานอีสัง อันโคเขียวมีศักดิ์ศรีหลักฐานก็ สายมัน สายสอด ยาวก็หมากอันนั้นเด็ก ถามว่าโคเขียวมีฮะที่ไหนโคเขียวก็มีอยู่ โคเขียวที่ตั้งกล้วยอย่างไรฮะไรอยู่ แต่ว่าปีนี้เขาดีนี่เผยพี่น้องทั้งหลาย โคไข่ย้อนไตสองจุ่ม อำอุบกันไล่เยอะก็จอมมังกัน มากองโคเขียวลูกหนึ่งลีเซไล มากองโคไลลูกหนึ่งก็ หลีเปียงไว้ สร้างมากองโคเขียวมากองโคไล โคเหมือนจะยื้อมันมันไม่ได้มาในตายไรก็ สองเมียนคือละ เว้น่ะวันไม่ได้ไผก็ใจผู้เขียนมันไผก็ติ๊กมันไผก็ อำเคียงต้ามา พร้อมแต่เด้ อยู่ข้างๆมา มันก็นั่นรับฝันดีในวงการใต้ คนเมืองด้วยสังขาด้วยเผยด้วย ก็ซ้ำเป็นที่ไหน ปีหน้าทั้งหลาย ป้าลอยหัง ใต้ในเจอเกียร์ผ้า ใต้ในหมาหน้าเยอะห้า หรือว่าสองซุ้มในใกล้ๆถ่อมความใจแต่อู้ไว้อยู่ ดีป้าเลยสองข้อในกุ้ย อันนี้ก็มาสร้างในตัวไหนใครนี้พี่น้องเฮาค่ะ โคเขียวเลยเพียวมวยกัดล่างจุ่มโคไลจอมหนัง ขุนซึกได้อ่อนเลยขอลาตีอยู่ห้า ไปลาผ้ากาป่นมาเจอใน วันดังนาดีจีนี่เฮาค่ะเฮาเลยหันเฮาเลยด้วยกัน โคเขียวได้ เตรียมโพสต์ต่างไว้ อำใจเสียนไปลาลีลา SSPP Info เนี่ยให้พี่น้องกว่าด้วยอันนี้นาดิกพื้นลายสายข่าวของ โคเขียวกำเสือ ลองตั้งว่าอาสีเขาเอาคนมาสอดหมักตีมือกึ
อ๋อในเป็ดแตกฮะ คนนี้ได้เป็ดแตก อันแตกได้มีเป็ดลูกข้าว มีที่ไม่หงเลยครับ
มังก็มรู้เลยเอาคนเมืองให้เป็นแลนแคนแดนกลางสังตบกันให้คู่น้ำหู้ คู่ลิ้นคู่ไพ่ไปโล ให้คู่อันลำอันแรงไปโลลีค่ะ อาลานเนาะใต้เขาเนี่ยมันพร้อมกันนะโลคำเป็นให้เกิดอันเดียวก็แล้วนะ เออโค จุ่มโคไลสูบสูแก้สูมันใจจุ่มสูแก้อันอ่องเป้เต้ก็ห้ำเลยห้ำให้เยอะๆไปเลยเลย เฮ็ดย่อยๆย้ำไม่ชัง ตั้งตับสุดใต้เอสเขาก็มันหมดเลยว่าจะเย้าตัวเขาอะจุ่มโคไลเนี่ย มากลางหมัดชอดหมักให้อย่างนี้ที่เขาจังปกป้องนาทีสังปกป้องนาทีก็จังปกป้อง แต่สั่ง ลองจำใจร่างคนคนเมืองปกป้องนาทีจมกันก็มันจังเฮ็ด เมื่อมันจังเฮ็ดก็เหมือนหนังไพ่น่ะย่าเป็นกำแม่ขึ้นเมเตเหมือนไม่เวยมาไว้รู้ อ่าน้ำใจฮักเจ้าจะได้มีอยู่ไว้บ่เปลี่ยนใจมันอยู่ฮักเจ้าจะได้คำเลยลองแตกแยกได้มันป่องลองขังซุ่มเขาย้ำไว้ นะ